ฮัลโหลเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Miyako fonfon เองนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เพราะว่าพอดีจริงๆเนี่ยกำลังจะเข้านอนแล้วก็กำลังจะไปอาบน้ำแต่พอดีเจอเจ้ากล่องนี้วางอยู่นะคะ แล้วก็เออเราได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Cindy White นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเซตหน้าขาวกระจ่างใสของ Cindy เอ่อ Cindy White นะคะ ซึ่งจะช่วยลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากๆ คือใครอยากมีหน้าขาวใสนะคะ ปลอดภัยฝนแนะนำกับเซตนี้เลย เพราะว่าเขามาเป็นเซตนะคะ ซึ่งมีทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Cream แต่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปดูดีกว่านะคะ คือเขามีมาเยอะมากนะ โอเค เริ่มจาก Day Cream ก่อนนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็น Day Serum นะคะ Day Serum พอทา Day Serum เสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็จะมี Day Cream ซึ่งเจ้า Day Cream ตัวนี้เนี่ยก็คือครีมกันแดดใยไหมนะคะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ สูงถึง หกสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ แล้วก็ที่ชอบกันแดดใยไหมนะ เพราะว่าคือมันจะมีเป็นเหมือนเป็นสีเนื้อหน่อยๆนะคะ เป็นการปรับสภาพผิวนะคะ ให้มันขาวเนียนเรียบ เอ่อ คือบางทีเนี่ยอยากแต่งหน้าเบาๆ ก็คืออยากทาแค่กันแดด แล้วก็จัดแป้งไปเลย แต่งหน้าไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้รองพื้นก็ได้นะคะ ตัว Day Serum เอ่อ ตัว Day Cream ก็หมดไปแล้วก็จะมีเป็น Day Serum กับ Day Cream ถามว่าไอตัว Day Serum เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆนะคะ แบบอ่อนโยนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เป็นการบำรุงเติมน้ำให้ผิวไปในตัวด้วยก่อนที่เราจะออกไปเผชิญโลกกว้างนะคะ ซึ่ง แดดก็แรงนะ แล้วก็เจออะไรหลายๆอย่างก็บำรุงเป็นพื้นฐานไปก่อนจะดีกว่า ต่อมานะคะ กลางคืนก็จะเป็น Night Cream ซึ่ง Night Cream เนี่ยเขาจะมี สาม อย่าง แพ็กเกจน่ารักมากนะคะ จะมี สาม อย่างนะคะ มี Night Serum นะคะ Night Serum จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมี Night หนึ่ง นี่ Night หนึ่ง แล้วก็ Night สอง นะคะ ตัว Night Serum นะคะ เช่นเดียวกันเลย ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวของเรานะคะ แล้วก็จะช่วยลดอาการแพ้ บางทีเนี่ยเราไปออกแดดมาใช่ไหมคะ มีการแบบว่าเหมือนแพ้แดด หรือว่าเจอมลภาวะต่างๆ หน้าไม่ค่อยแข็งแรง ตัวนี้จะช่วยปรับนะคะ ให้หน้าเราเนี่ย เอ่อ มีความแข็งแรงมากขึ้น ลดรอยแดง เวลาเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทาตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ตามด้วย Night หนึ่ง นี่ Night หนึ่งนะคะ ซึ่ง Night หนึ่งเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวครีมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองแบบนี้นะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ ก็คือเซตนี้มันเน้นเรื่องหน้าขาวใสอะเนาะ ส่วนตัวต่อมาเลย Night สอง ตัวนี้จะเป็น whitening ที่เข้มข้นมากๆนะคะ ทาตบท้ายก่อนเข้านอน เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะมีความเข้มข้นนิดนึงนะคะ ทาแล้วเนี่ยก็ค่อยๆนวดนะคะ ให้มันซึมสู่ผิวก็ใช้อุณหภูมิของเราในมือมันจะร้อนๆอยู่นะก็ ตบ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 ลงไปแบบเบาๆนะคะ ให้ครีมมันซึมเข้าผิวแล้วก็เข้านอนได้เลยนะคะ ใช้ต่อเนื่องเนี่ยรับรองเห็นผลการันตีเลยว่า หน้าขาวใสลดรอยดำรอยแดง ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีมากๆเลยกับเซตนี้นะคะ Cindy White นั่นเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เซตหน้าขาวใสนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมีเลขจดแจ้งอย.อยู่ด้านหลังแจ้งอยู่ แล้วก็จะมีรายละเอียดครีมต่างๆนะคะ ว่าใช้ยังไงเนาะ เผื่อใครสนใจเนี่ยก็ ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะจ้ากับ Cindy White แพ็กเกจเป็นแบบนี้น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าคลิปหน้าฝนมีอะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆก็ติดตามกันได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย